มาอีกหนึ่งคันนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับกับผมช่างบิ๊กซ่อมรถคือเก่าพี่น้อง วันนี้มาชมกับเจ้า Toyota Vigo นะครับคันนี้ก็ เบื้องต้นนะครับ มี อย่างแน่เหรอคือหลายแนวนะครับนี่เดี๋ยว เทอร์โบหอนนะครับไฟเครื่องยนต์โชว์รถวิ่งไม่ออกนะครับ แล้วก็ น้ำมันเครื่องหยดตามเครื่องแล้วก็ สตาร์ทตอนเช้าอาการ ควันขาวนะครับอ่ะเอาไปทีละ step นะครับ step แรกคือควันขาวก่อนนะครับ งานควันขาวก็คือรถคันนี้ตอนเช้าสตาร์ทนะใหม่ๆนะครับรถจะมีอาการควันขาวนะครับ เนื่องจากแหวนปลายหัวฉีดรั่วนะครับ มาดูหัวฉีดนะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือหัวฉีดนะครับสี่หัวนะครับ ก็คือสูบ3นะครับ มีการรั่วของไอเสียนะครับ เป็นคราบเขม่าขึ้นมานะครับนี่ครับ ที่ทำให้น้ำมันเครื่องดำนะครับ นี่ครับ น้ำมันเครื่องดำนะครับ สภาพนะครับ โอ้โหนี่ครับ พอแหวนปลายตัวนี้ไม่สามารถกักกำลังอัดได้นะครับกำลังอัดก็จะดันขึ้นมานะครับ ดันตามทะลุขึ้นมานะครับ ก็มาอยู่ในที่ ของน้ำมันเครื่องนะครับ ผสมกับน้ำมันเครื่องก็จะเป็นคราบเขม่านะครับ ที่ไป เป็นผงนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมันจะเป็นผงแบบนี้นะครับ ที่อยู่ในเครื่องนะครับทำให้เครื่องยนต์เกิดการชาร์จอะไรนะครับ ก็คือตัวนี้มันสีโลกไปตันฟักบัวนะครับนี่คราบเขม่าตัวนี้ที่ไปตันฟักบัว ถามว่าฟาวเฮ็ดนะครับ อาการนี้นะครับ เพราะว่าแหวนตัวนี้นี่ใส่ละแหวน นี่ แหวนตัวนี้หมดสภาพนะครับนี่แหวนปลายหัวฉีดนะครับ ตัวนี้เขาเอิญ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดไว้นะครับ พอแหวนตัวนี้มีการสึกหรอนะครับคราบเขม่าก็จะไหลออกมาทะลุนี่ครับน้ำมันเครื่องดำปี้ปี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นแข็งนะครับ แต่ว่าอีก2สูบดีนะครับเอ้ยอีก3สูบนี่ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ อาการต่อไป อาการหอนนะครับ แล้วก็ ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ อาการหอนของเทอร์โบนะครับ ก็ เกิดจากนะครับ ตัว ใบหลังนะครับ นี่แหวง ใบหลังแหวงเนาะเพราะหยังนะครับ เพราะว่าใบหลังมันมาสีกันกับคีบแปรผันนะครับ นี่ครับคีบแปรผันคีบแปรผันกับแหวงคือกัน นะครับ พอเวลานั้นมันมาหะกันนะครับ มันสีกันนะครับ แล้วก็มันก็เลยทำให้แหว่งแบบนี้นะครับ ก็คือใบหลังแหว่งไปเลยนะครับ ก็คือคีบตัวนี้ครับ มันติดบางที <coughs> มันติดนะครับพอมันติดมันก็มาสีกันนะครับ เป็นเศษมาทำให้ใบหลังแหว่งนะครับ แล้วก็ <coughs> มาดูของใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้ตัวใบหลัง มันดีมาพร้อมแกนนะครับ นี่ อันนี้ใบหลังที่มาพร้อมแกนอันนี้ของเก่านะครับ นี่ครับใบใหม่กับใบเก่าที่เป็นแบบนี้นะครับ อะไรมีทุกตัวนะครับ แล้วก็ คีบนะครับ ตัวแปรผันนะครับ นี่ครับคีบเทอร์โบนะครับ อันนี้ของเก่านะครับ อันนี้ของใหม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเนี่ย แบบนี้ แล้วก็ อาการเทอร์โบนะครับ มีการรั่วหน่อยนึงนะครับ เกิดจาก แหวนหน้านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นชุดแหวนหน้านะครับ แหวนชุดหน้านะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแหวนกันไว้บ่ให้น้ำมัน หัวออกมาฝาหน้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นแหวนหลัง บ่ให้น้ำมันออก ใบหลังนะครับ นี่ คันแหวนหลังหัวนะครับ นี่ อันนี้คืออันเก่าแหวนหลังหัว มันจะมีคราบน้ำมันนะครับ นี่ครับ อีกอันนึงในกรณีที่เฮ็ดให้รถควันขาวนะครับสตาร์ท ใหม่ๆตอนเช้าๆนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ ตัดจบไปปัญหาเทอร์โบ horn นะครับ อีกหนึ่งอาการ แล้วก็อาการต่อไปก็คือ อย่างน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ก็ เป็นพวกอุปกรณ์ทั่วไปครับ อย่างฝาครอบว่าวแป๊บหัวฉีดเบ้าบนนะครับ แล้วก็แหวนไหลกลับนะครับ นี่แหวนไหลกลับมันจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ถ้าถอดแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่เท่านั้นนะครับใช้ของเก่าอะไรด้วยครับ น้ำมันโซล่ารั่วทันทีนะครับ ห้ามใช้ของเก่า อันนี้ของใหม่นะครับ ของแท้นะครับ แล้วก็จะเป็นแหวน ใหม่นะครับ แล้วก็ O-ring ใหม่นะครับ อันนี้เป็นแหวน4 O-ring 4นะครับ ของหัวฉีดนะครับ ของชุด อันนี้ของชุดหัวฉีดนะครับ ที่เรา เดี๋ยวทำการ ไว้นี่ก่อน ประกอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวเทอร์โบทำการล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอประกอบ ก็ประมาณนี้นะครับ งานของ วีโก้ นะครับ หรือ Fortuner นะครับ อาการทั่วไปที่จะต้องเจอทุกคันนะครับ ก็คือสตาร์ทตอนเช้าๆน้ำมันเครื่อง ไหลลงหัวลูกสูบ แล้วก็ทำให้ควันขาวนะครับคันนี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วนะครับ แต่ลูกค้ายัง บอกว่ายังพอใช้งานได้เอาชุดนี้ให้ไปใช้งานก่อนนะครับ step นี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเยอะนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เปลี่ยนชุดนี้ก็ผมว่าน่าจะใช้ได้อีกประมาณ 5 ปีถึง 7 นะครับ ในการ service ต่อหนึ่งครั้งนะครับ วิ่งไปเลยครับบ่มีห่างครับวีโก้อีหลีทนรถตู้แล่นเป็นล้านโลยังบ่พังอยู่ครับ ที่ว่าควันขาวเครื่องหลวมเป็นไปไม่ได้นะครับ นี่ครับตัวมันผ้าขาวนี่เห็นไหมครับน้ำมันเครื่องดำแต่ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ บอกเลยชาบาไล่มากนี่ อาการนี้นะครับ เจอทุกคันนะครับ เพราะว่าไปตันฝักบัวนะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นไม่ได้นะครับ นี่แบบนี้เลย หรือควันยังไม่ขาวก็เช็คง่ายๆนะครับ น้ำมันเครื่องถ้าน้ำมันเครื่องดำผิดปกติ หรือดำไวผิดปกตินะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหมื่นโลนี่5,000โลนี่ดำเหนียวนี่ให้สังเกตฟันธงไว้ก่อนเลยครับว่าหัวฉีดรั่วนะครับนี่ขมเอาไอเสียออกมาก็นะครับ ประมาณนี้รับครบจบที่นี่กับผมช่างบิ๊กคือเก่าซ่อมรถคือเก่าพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ